เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยด้วยถูกด้วยครับ Mitsubishi Lancer ปี 96 นะครับขายเพียง 21,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาจักรยานเลยนะครับเอาไปขับใช้งานขับเที่ยวเดินทางได้สบายคุ้มๆเครื่องเกียร์ดีบอดี้สวยเดิมๆบางๆไม่มีชนหนักนะครับเจ้าของว่าขายหรือแลกกระบะเก่าเอาไว้ใช้งานนะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อกันโดยตรงได้เลยเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คันนี้เกียร์ธรรมดาครับแอร์เย็นภาษีเต็มเครื่องดีมากๆเลยนะครับ ภาษี68นะภาษีไม่ขาด แผงประตูสวยงามไม่แตกหักไม่ชำรุดเบาะไม่ขาด เกียร์ธรรมดาครับกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานเบาะสภาพดีทั้งข้างหน้าข้างหลัง 21,000 บาทครับพิกัดดูรถอยู่ศรีเทพเพชรบูรณ์สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวเองติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ห้องเครื่องเดิมๆครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ